ครับต่อไปก็จะ ใส่แผ่นข้าง เข้ากับตัว ท็อป ต่อไปก็จะมาเป็นตัวกั้นกลาง ซึ่งลักษณะการใส่ก็จะคล้ายๆกับตัวแผ่นข้าง ตัวหกเหลี่ยม สำหรับใช้ ล็อก minifix ตัวกั้นกลางรุ่นนี้ จะใช้ทั้งหมด2แผ่น ครับ ต่อไปก็เป็นแผ่นสุดท้าย นี่คือรู minifix ที่ขันเข้าไปเพื่อล็อกให้แน่น โอเคนี่ก็คือ ในส่วนของขั้นตอนที่ใส่ตัวแผ่นข้างซึ่งก็ เสร็จ พร้อมที่จะใส่ตัวพื้นล่าง